เย้ โอ้โห เสียงมาก่อนเลยนะคะ วันนี้ในช่วง
ครับ
Hot Stuff ของเรานะคะ แน่นอนค่ะ เราจะพาไปรู้จักนะคะ อีกหนึ่งนักร้องมากความสามารถที่มาจากเวที <laughs> Academy Fantasia นั่นเองไม่ใช่ใครที่ไหนตอนนี้เขามีผลงานล่าสุดชื่อว่าเพลงบ่ายสองนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
มาเจอเขาเลยดีกว่านั่นก็คือคชานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
นะ เมื่อกี้ระหว่างที่เราแบบว่าแนะนำกันอยู่คชาก็หมุนเป็นบ่ายสองเลยทีเดียว
ครับ ครับ หมุนหมุนไปบ่ายสองครับ
เนาะอ่ะให้คชาแบบว่าทักทายเพื่อนๆโซป๊อปหน่อยค่ะ
ครับผม
ครับ สวัสดีเพื่อนๆโซป๊อปครับ ผมคชานนทนันท์ฮะจาก True Fantasia ครับ
อืม
อืมครับผมนะก็แหมว่ากันถึงเห็นได้ข่าวว่าเปิดซิงเกิลแรกมาเลยนะครับผมกับเพลงบ่ายสองเนี่ยมีเนื้อหาแล้วก็มีชื่อเพลงเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับ
ครับ ก็ผมจริงต้องเกริ่นก่อนครับว่าเจ้าเพลงบ่ายสองเนี่ยเนื้อหาของมันจะเกี่ยวกับการที่แบบแอบคิดถึงใครสักคนหนึ่ง
ครับอ่า ครับ อ่าครับ
แอบไปแอบชอบเขา
ครับ
ค่ะ
พอคิดถึงเขาหลายๆคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมต้องบ่ายสองด้วย
อ่าครับ
ความจริงอ่ะเราให้เหตุผลได้เยอะแยะเลยนะฮะว่าทำไมต้องบ่ายสองอย่างเหตุผลแรกเลยก็คือถ้าเป็นคนทำงานน่ะ
ครับ ครับ
อืม
อ่า
ช่วงบ่ายสองนะหลังกินข้าวอิ่มๆนะง่วงสิมันจะเป็นช่วงที่ง่วงครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีใครคิดถึงนะผมว่าเราจะลืมความง่วงไปได้
โอ้โหกำลังง่วงเลยเออ ครับ
นี
เออ
เออ่
อ๋อ เป็นวิธีการ
ครับ
แก้ง่วง
แกง่วงเฮ้ยซาวอะไรวะ
แล้วคชาตอนบ่ายสองง่วงเปล่า
บ่ายผมง่วงทั้งวันเลย
อ้าว นั่นแสดงว่าคชาไม่มีคนให้คิดถึงละสิ
โอ้
ยัง
โอ้
อ่า
นะอ่ะแล้วเนื้อหาของเพลงเป็นในลักษณะความคิดถึงเนาะ
ใช่ครับคิดถึงใคร
ครับผม
แล้วแนวเพลงล่ะคะ
สักคนหนึ่ง
มันเป็นลักษณะแบบไหน
อ่า
แนวเพลงก็จะเป็นเพลงป๊อปครับผมซึ่งจะมีจังหวะเร็วขึ้นถ้า
ค่ะ
ครับ
เทียบกับซิงเกิลแรกคือ
อืม
แค่ของเลียนแบบจะเป็นจังหวะที่เร็วขึ้น
อืม ค่ะ
ผมจะนิยามจังหวะนี้ว่ามันซิ่งแล้วกันฮะมันจะเป็นจังหวะ
เนาะมัน
อ๋อซิ่ง
ซิ่งซิ่ง
ซิ่งขึ้น
ไม่ให้ลำซิ่งนะ
นะ
ไม่ใช่ลำซิ่งนะ
ไม่ใช่ลำซิ่งเออ
ไม่ใช่เพลงนี้ขึ้นมาปั๊บตืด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 ไม่ใช่นะเป็นแบบ
เออ โอ้โหตั้งต่อเลยเนี่ยอ่า
คนละเรื่อง <laughs> คนละเรื่องนะคะ
ครับผมนะได้ข่าวว่ารู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยได้พี่ว่านธนกิจมาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยใช่ไหมครับผม
<laughs> ใช่ครับ
นะเป็นไงการทำงานกับพี่ว่านเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกไม่เคยทำงานกับพี่ว่านธนกิจมาก่อนเก่ง
ครับผม เก่ง <laughs> เก่ง
พี่ว่านดุเปล่าวะ
อ่า
เออ
ก็ไม่รู้ครับพอทำงานด้วยกันก็โอ้พี่ว่านเป็นคนฮาเป็นคน
ครับ
ค่ะ
อ่าครับ
ตลกฮะ เป็นคนที่แบบ มีมุกหรือจะมีมุมมองในการแบบมุมมองอะไรแปลกๆของเขาออกมาให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆฮะ
ครับผมพี่ว่านเจ้าชู้ไหมครับ
อืม
พี่ว่านเจ้าชู้ไหม
<laughs> ไปยุ่งกับเขาทำไมอ่ะ อยากรู้ตามข่าวใช่ไหม <laughs> ปิดเราไม่พูดอย่าไปถามดิว่าถามคชาดีกว่าคชาเขาเจ้าชู้หรือเปล่า
เออ ครับเออ ใช
Kacha เจ้าชู้ไหมฮะ
่
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรมาวัดว่าคชาเจ้าชู้
เอาอะไรมาวัดครับเอ
อ่า
อ
นะ ก็ อะไรนะ กดไลค์อินสตาแกรมสาวๆเยอะ
เป็นธรรมดาครับผมบอกเลยว่าผู้ชาย
จับมือ
เรื่องกดไลค์ธรรมดาสาวๆครับบางทีเป็นคนรู้จักเราหรือเปล่านะครับพี่
มันต้องอย่างนี้ ใช่
เออ
น้องเพื่อนป้าเพื่อนอาเพื่อนของเพื่อน
ไม่มีช่วยแก้เลยผู้ชายโถ
จริงๆอันนี้ปกติถ้าเกิดไม่กดไลค์ไปกดไลค์หนุ่มๆอาจจะเสียใจนะบอกไว้ก่อนนะฮะ
เออเรื่องแปลกทันทีเลยนะครับ
นั่นไง ก็เป็นซะอย่างนี้นะ แต่ก็จริงของเขาอยู่เนอะถ้ากดไลค์หนุ่มๆนะคราวนี้เริ่มมีแบบเอ๊ยยังไงเนาะ
ครับ เออ ครับ อืมฮะ
นะ <laughs> แล้วนอกจากทางด้านของพี่ว่านที่มาช่วย produce เพลงให้แล้วมีศิลปินคนอื่นที่เข้ามาร่วมงานในเพลงนี้ด้วยไหมคะ
ครับ
เยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมีพี่จักรชวินก็คอยช่วย
มีใครบ้าง
produce อีกคนหนึ่งแล้วก็ยังได้
ค่ะ
พี่ๆวง Better Weather ทำดนตรีให้
อืม โอ้โห
ได้ทำงานกับมืออาชีพหลายๆ คนสุดยอด
นี่นะคะ ก็ออกมาเป็นเพลงที่ต้องบอกว่าน่ารักมาก
ครับผม
ๆ เลยทีเดียว
ครับ
คอนเซปต์ของเขาอะไรนะ เช้าสายบ่ายสองก็คิดถึงใช่ไหมคะแล้วเที่ยงหายไปไหนอะ
ครับผม กินข้าวพี่
กินข้าว
เออการคิดถึงต้องมีความการกินข้าวด้วยไม่ใช่ว่า
มัน
ทำไม
อยู่จะไปคิดถึงคนไม่กินข้าวได้ไง
กินข้าวไปด้วยคิดถึงไปด้วยไม่
อา
เราต้องเขาเรียกว่าเก็บแรงไว้
ได้เหรอ
ครับ
เพราะแน่นอนว่าเราต้องใช้เวลาคิดถึงทั้งวัน
อ๋อ อ๋อ
ต้องมีเวลาเติมพลังบ้าง
อื
อ
มเข้าใจบ้างหน่อยแน่
ืม นะมี
อา
ก็ต้อง
ครับ
มีแรงไว้คิดถึงอะไรแบบนี้เออนะคะก็
ครับผมนะแหมว่าพูดถึงเพลงเราอยากรู้ถึงเรื่อง MV กันแล้วบ้าง
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าเนื้อหาของ MV หรือว่าแบบเกี่ยวกับบรรยากาศในการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศในการถ่ายทำวันนั้นก็6
ครับ
โมงเช้าไ
อืม
ครับ
ปกันที่กอง MV เลย
ค่ะ
อะฮะ
ครับผม ก็ยังเจอนางเอก MV คนเดิมก็คือใช้นางเอก MV ก็คือน้องไมค์วีรพร
ค่ะ
MV ที่แล้วก็เป็นน้องไมค์เล่น
ครับ
MV นี้ก็ยังเป็นน้องไมค์เล่นอยู่แต่ MV นี้จะเปลี่ยนไปตรงที่ว่าคชาจะเปลี่ยนเป็นแฟนคลับแทนบ้างละ
ครับ
อืม
อ๋อเปลี่ยนบทบาทนะครับอาครับ
เป็นบทบาทครับก็คือไปเป็นแฟนคลับน้องเขา
อืม
ครับ
ตามไปทุกที่เหมือนน้องเขาจะบ่ายสองเวลานี้จะไปไหนแล้วก็จะปลอมตัว
อา ครับ
นะ
ปลอมตัว
ปลอมตัว
อา
เป็นแบบสายลับสายสืบ
เป็น
อืม
ก็คือปลอมตัวเพื่อจะได้ใกล้ชิดหรืออยู่ใกล้ๆอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โฮครับ
เพราะเขาคิดถึงไง
ใช่ครับผม
โดยบ่ายสองนี่มันจะเป็นเวลาที่ต้องคิดถึงเป็นพิเศษ
ใช่ส่วนใหญ่ใน MV ก็จะแบบปั๊บบ่ายสองจะไปที่นี่ที่นี่นะ เราปลอมตัวไปแล้ว
เออ นะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศการถ่ายทำมีอุปสรรค
ครับผม
มีอะไรสนุกสนานขำๆในกองบ้างไหมคะ
น่าจะเป็น ฉากที่เข้าแต่ละฉากฮะก็คือผมต้องปลอมตัว
อืม
ครับ
เป็นทั้งเป็นเจช่างทำผม
เป็นเจ๊ทำผม
เจครับผม
เป็นเจทำผมนะครับ
จ้า อย่างต้องทำอย่างนี้ป่ะเออ
เฮ้ยดูนิ้วดูนิ้วครับ
เจช่างทำผมนะ
นี่ไงนี่ไง
อาครับกล้องแพนมาที่นิ้วนะครับเอาละ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เป็นเจช่างทำผมนะ
ครับ
อ่
ฮะ
ครับ
า
แล้วก็เปลี่ยนเป็นมอไซค์วินฮะ
อา อา
เออ คนละเรื่องเลยนะ
ครับ
แล้วก็ไฮไลท์เด็ดๆเลยที่แฟนๆชอบกันคือเป็นอาม่า
ครับ
โอ้โห
เป็นอาม่า
มันยากไหมต้องทำยังไงบ้าง
ไม่ยากเลยครับ
ก็เป็นตัวเองไป <laughs> หรือว่าไง
ขออยากรู้แบบขอ sample สักนิดหนึ่งมีตัวอย่างไหมตัวอย่างหน่อยได้ไหมอาม่าน่ะยังไง
เออ เป็น มาขอเชิญพบกับอาม่า
อา อาม่าครับ
Kacha ค่ะ
โอ้
ก็จะอยู่ประมาณท่าประมาณนี้
แล้วมีพูดเปล่า
ไม่มีพูดครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่า
อา
อาม่าเต้นด้วยเหรอ
เฮ้ยอาม่าเต้นด้วยอาม่าแฟนคลับอยากเห็นอาม่า
เออ แฟนคลับขอมาแฟนคลับขอมา
ไม่ความจริงต้องบอกก่อนว่าท่าเต้นที่อาม่าเต้นเป็นท่าของเป็นท่าเต้นใน
เต้นนะ ครับ
MV ของเพื่อนผม
อ๋อ
MV ของไทยแล้ววันนั้น
เออ
ครับ
ไทยมาร่วมเล่นด้วยไ
ค่ะ
อืม
ทยบอกขอ tie-in สักหน่อยหนึ่ง
เอ
อืม
ก็
ออ่ะนะ ตึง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 นี่คือท่าเต้นอาม่า
เฮ้ย
เนี่ยถ้าอาม่าเต้นท่านี้ครับ
ทำไมอาม่าต้องทำอย่างนี้ตลอดเวลา
อาม่ามือเก่งมากนะฮะ
จะเป็นท่าที่จะเป็นท่าประจำของไทยที่อยู่
ครับ
อ๋อ
ในเพลงของเขา
ก็เลยต้องเอาของเขามาแจมด้วยนิดนึง
ใช่ แจมด้วย
ทีหลังไปคิดค่าโฆษณาเขาด้วยให้เขาคิดค่าโฆษณาด้วยนะแหมอุตส่าห์มา tie-in ในเพลงของเรา
อ่าฮะครับผมแหมเป็นไงบ้างหลังจากปล่อยเพลงมาแล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แฟนๆชอบครับบอกว่าอยากเห็น
ครับ
Kacha ร้องเพลงเร็วสักทีนึงก็สมใจอยากเลยบ่ายสองมาถูกใจ
อ่า อื้อหือสุดยอดเลยนะครับอือฮึ
นะคะ พูดถึงเรื่องความคิดถึงในมุมมองของคชาบ้างดีกว่าเวลาที่เราแบบคิดถึงใครสักคนหนึ่งนึกถึงเนี้ยเรามีวิธีการในการแบบทำยังไงบ้างให้เรารู้สึกว่ามันหายคิดถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าการคิดถึงใครสักคนหนึ่งใช่ไหมฮะทำไงให้หายคิดถึง
อืม
ครับ
ถ้า สมัยนี้เขาเรียกว่าการสื่อสารรวดเร็วถ้าโทรไปได้ก็โทรไป
ถ้าโทรไป
แต่ถ้าโทรไม่ได้ยังไงล่ะ
ก็
มันมีอีกหลายๆวิธีฮะทำให้หายคิดถึงได้หยิบรูปขึ้นมาดู
ครับ
ดู
เอ่ยเล่นดนตรีก็
ครับ ครับ
ช่วยได้อีกวิธีหนึ่ง
อ๋อหรือไปปลอมตัวอะไรอย่างนี้แอบดูเขาเป็นยังไงเราก็ไปอยู่ใกล้ๆอะไรอย่าง
ครับ
มันก็จะโดนตำรวจจับได้
นี้ อ๋อ <laughs> ทำเหมือนใน MV ไงนะคะก็สามารถแบบว่าใช้เพลงนี้ไปแบบว่าเป็นสื่ออีกอย่างหนึ่งในการบอกรัก
ใช่ใช้ได้นะครับใช้ได้เลย
ครับ
คิดถึง
นะ
คือบางทีเราไม่ต้องบอกรักเขาตรงๆเราแอบคิดถึงนี่มันก็มีความสุขอยู่ในหัวใจแล้วนะฮะ
เนาะ
อ๋อโอ้โหครับผม ว่าแต่ว่าแหมพอเรามีความคิดถึงเราต้องมีเรื่องกุ้มป่ะ
ครับ
มีเรื่องกุ้มป่ะเผอิญมารายการของเรานะครับผมไอ้
ฮะ
topic ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีเรื่องกุ้มคุณจะทำอะไร
เอ
อยากรู้นะว่าถ้าเกิดคชาเนี่ยมีเรื่องกุ้มคชาจะทำอะไร
อ อืม
มันมีหลายวิธีนะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ที่แบบจะทำให้เราลืมเรื่องกลุ้มใจไปได้ถ้า
ครับ ครับผม
อย่างง่ายๆเลยคือถ้าแบบอุ้ยหาทางออกไม่เจอ
อ่า
อืม
นอน
เนาะอ๋อนอน
เนาะ อ่า
จริงจริงจริง
เข้าข่ายตอนง่วงง่วงก็นอน
อ่าครับ
เพราะว่าแบบบางครั้งเราเจอเรื่องกลุ้มใจมาเราตอนนั้นอารมณ์เราตอนนั้นคือรู้สึกว่ามันหนักหนาสำหรับเราเราหาทางออกไม่ได้คือแบบให้เราไปทำอะไรต่อเราก็คงทำออกมาได้ไม่ดีเพราะฉะนั้น
ครับ นะฮะ
การนอนนะสำหรับผมเหมือนการ restart ใหม่ restart ทั้งร่างกายตัวเองแล้วก็อารมณ์ตัวเองใหม่
ครับ ครับผม
อืม
พอตื่นมาเราจะรู้สึกดีขึ้น
อ๋อ
อ๋อเป็นวิธีหนึ่งที่ดีนะฮะ
แต่ทำไมตื่นมามันแย่ลงกว่าเดิมมันไม่รู้ทำไง
ที่มีแต่ง่วงกับง่วง
คชาบอกนั้นก็หลับต่อไปมันก็ตื่น
เออหลับไปยาวเอาให้ยาวนะฮะผม
นะคะ พอดีว่าวันนี้ไง topic ของเรามันเป็นเกี่ยวข้องกับน้องแซมที่เป็นน้องแมวที่คิ้วเขากลุ้มใจอยู่ตลอดเวลาไงเราเลยถามว่าถ้า
ครับ ตกตกอ่ะเออ
อ๋อ
กลุ้มใจเงี้ยจะทำยังไงอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ ครับผม
วันนี้ต้องบอกว่า Kacha น่ารักมากๆนะขนแฟนคลับมาให้เราได้แบบชื่นอกชื่นใจมีคนมาเยี่ยมเยียนเนาะแล้วก็ยังมีนี่เป็นของขวัญน่ารักน่ารักนะคะที่เอามาฝากรายการของเราด้วย
ครับ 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 อ่า ครับผม
Kacha ช่วยหยิบให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไรเอ่ย
อ่าฮะ
มันคือนาฬิกาครับ
นี่ทำไมต้องเป็นนาฬิกาคะ
นาฬิกา
เพราะว่าซิงเกิลใหม่ของผมชื่อเพลงว่าบ่ายสอง
อ๋อ
อ๋อครับ
ซึ่งแน่นอนว่าพอใส่ถ่านไปปั๊บนะครับนาฬิกาก็จะเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปที่บ่ายสองแล้วมันจะไม่เดินอีกเลย
ค่ะ
เฮ้ย
สรุปมันใช้ได้จริงไหมเนี่ยคชา
ใช้ได้จริงผมล้อเล่น
เออ
อ๋อใช้ได้จริงนะ
ใช้ได้จริงครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าตอนนี้บ่ายสองอยู่
ครับผม ครับ
นะคะ ขอบคุณมากๆนะที่เอามาฝากรายการของเรานะค
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ะ
ครับขอบคุณครับ
รับอ่าฮะอ่า
อ่ะ แล้วก็แน่นอนว่ามาโปรโมทเพลงของเราแล้วเนาะก็ต้องให้เพื่อนๆชาวโซป๊อปเนี่ยได้ดาวน์โหลดเพลงของคชาด้วยเป็นยังไงบ้างคะดาวน์โหลดยังไงเอ่ย
ครับผม ครับ ครับผม
ก็ หยิบโทรศัพท์มือถือของท่านขึ้นมาฮะ
ค่ะ
ครับ
กด2 4 ตัวครับ
ค่ะ
จะมีพี่โอเปอเรเตอร์รับสายนะครับก็บอกพี่โอเปอเรเตอร์ไปว่าพี่ครับพี่ครับผมอยากได้เพลงบ่ายสองของ
อืม
Kacha จังเลย
อ่
เออ
เท่านั้นแหละครับคุณก็จะ
า
เขา
เสียตังค์แล้วคุณก็จะได้เพลงผมไป
ไอ้บางทีข้ามเรื่องเสียตังค์กันก่อนนะ
<laughs> เขาเรียกว่าเป็นการ
เป็นการสนับสนุน
อ่า
สนับสนุน
ครับเออฮะ
ศิลปิน
นะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อเป็นไงคะ
ครับผม
ก็
Instagram Facebook
Instagram Twitter เอา Twitter ก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ follow Kacha กันได้นะฮะที่ Kacha kacha_f8 ครับแล้วก็
ค่ะ
Instagram นะครับก็ Kacha kacha_lobat lowbatt ครับไปกดไลค์กันได้
นะคะ
อ๋อครับผมนะ
ได้ข่าวมาว่า
ครับ
Kacha จะมีคอนเสิร์ต
ใช่
ยังไงคะคอนเสิร์ตที่ไหนอะไรยังไงเล่าให้ฟัง
อ่ายังไงบ้างฮะ
ก็
หน่อย
จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครับผมครั้งที่
ค่ะ
ครับ
2แต่ไม่ใช่คอนเสิร์ตของผมคนเดียวมันจะเป็นคอนเสิร์ตกับเพื่อนผมด้วยครับเต๋าเศรษฐ
อืม ค่ะ
ครับ
พงษ์ฮะ
อืม
อืม
ก็คอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ฮอลล์ครับ
ค่ะ 7 กรกฎาคมซื้อบัตร
นะครับ
ครับผม
ได้หรือยังคะตอนนี้
ตอนนี้ก็เปิดให้จองบัตรกันแล้วครับผม
ค่ะ โอ้โห เพราะฉะนั้นติดตามกันดีๆนะ
ครับ
อยากจะบอกว่าใครที่เคยดูครั้งแรกแล้วครั้งที่2ผมอยากจะบอกว่ามันสนุกกว่าเดิมแน่นอน
นี
ไม่
เพราะว่า
่
ฮะ
เราด้วยความที่เราโตขึ้นเรา
นะคะ อืม
ครับ
กล้าเล่นกล้าทำอะไรมากขึ้นฮะ
ค่ะ
อ่า
รอดู
แล้วก็เพลงก็มีเพลงใหม่
หลากหลายมากขึ้น
ครับ
ใช่นะคะ
ใช่
ติดตามมันก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้เห็นการเล่นสดๆกับเพลงนี้กันว่าเป็นยังไงบ้างเชื่อว่าน่าจะได้แบบถูกอกถูกใจคนคิดถึงใครหลายๆคนแน่นอนนะคะ
อะไร ครับผม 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 จ้ะ
เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ถ้าหากวันนี้
เย
เอาละครับเย้เอาละครับต้อนนี้เราอยู่กับ So Pop Network Show นะครับกับช่วง Hot Stuff ครับผมตอนนี้เนี่ย Kacha ของเราก็พร้อมแล้วนะครับและเพื่อนๆพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับกับเพลงบ่ายสอง
นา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  นานานา นานานา นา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  ก็เธอเป็นเรื่อง เดียวที่ทำให้ทุกวัน ของฉันมีรอยยิ้มได้ ความสุขของฉันช่างง่ายได้ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเธอ อาจดูเหมือนมันไม่มากมาย แต่ฉันตั้งใจทำสิ่งที่เฝ้ารอมีความหมาย คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสาย คิดถึงเธออีกที ช่วงบ่ายสองได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่เธอคนเดียวแสนยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหมว่าฉันรักเธอหมดใจ ถ้าหากวันนี้เธอยังไม่สนใจ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มใหม่ ไม่เปลี่ยนผันไปเพราะว่าใจ ต้องการแค่เธอผู้เดียวอาจดูเหมือนมันไม่มากมาย ฉันตั้งใจทำสิ่งที่เฝ้ารอมีความหมาย คิดถึงเธอในตอน คิดถึงเธอในตอน คิดถึงเธออีกทีสัก ได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยังหวั่นไหว แค่เธอคนเดียวแสนยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหมว่าฉันรักเธอหมดใจ นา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  แล้วเธอจะมองเห็นกันบ้างไหม รู้สึกไหมว่าฉันรักเธอหมดใจ นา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  แล้วเธอจะมอง กันบ้างไหมรู้สึกไหม นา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  นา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 อู อู ขอบคุณครับ
เพลงเขาแบบมันจะต้องมีจังหวะกระโดดโลดเต้นไง
อ้าวเหรออ้าวไม่ใช่เหรอก็นี่ไง มันก็
<laughs> อันนี้คืออะไรปล่อยให้ Kacha ทำคนเดียวดีกว่าพี่โจ
สบายสองด้วยไง
ต้องบอกว่าแบบเป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะฟังจากแบบวิทยุฟังจากซีดีหรือฟังจากสดๆอย่างเงี้ยเสียงก็เหมือนกันเนาะไม่เพี้ยนไม่มีอะไรแบบว่า
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ เสียงเพราะมากครับไม่เป็นไรครับ
คุณภาพ จริงๆ
อวยพรครับ
นะคะ
อ่า
<laughs> ปกติเวลามีแฟนคลับมาเราไม่เคยแบบว่าให้แฟนคลับถามอะไรเลยนะเราอยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแฟนคลับเขาอาจจะมีอะไรที่อยากรู้โดยที่เราไม่ได้ถามให้เขาไหม
ฝาก ครับ อ่า เอ
มีอะไรอยากถามแต่ว่า
อ ครับ
ยังไม่เคยถามบ้างไหมคะมีไหม
ครับ อยากรู้อะไรหรือเปล่า
บอกไม่ อยากรู้อะไรบ้างไหม
อันนี้แบบ
เขาเปิ
ให้หนึ่งคำถามหนึ่งคำถามเร็ว
ดโอกาสแล้วเนี่ยเปิดโอกาสแล้ว
ลอง ดูมีไหมมีคำถามอะไรที่แบบอยากรู้บ้างไหมหรืออะไรอย่างงี้
เออ อ่าฮะ คชาแปรงฟันปัดขึ้นหรือปัดลงก่อนครับอะไรอย่างนี้เป็นคำถาม
มีไหมคะ เลย
อ๋อผมไม่แปลงครับ
<laughs>
อ่า
แรงอ่ะเราเพิ่งรู้ความจริงตรงนี้นี่เอง
ครับ
นะคะอ่ะ
มีไหมมีไหมอยากถามไหมหนึ่งคำถาม
มีปะมีปะ
นับ1 ถึง3ฮะ
มีไหม
1
สาม
2 3
เอา
แสดงว่าคือรู้หมดแล้วคือเป็นแฟนคลับจริงๆ
สงสัย นะ
นะครับ
ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากถามอะไรก็ลองไปถามกันดูเองแล้วกันอุตส่าห์แบบเผื่อจะถามให้อะไรอย่างนี้อ่ะ
ครับ <laughs> ครับผม อ่าฮะ
มาให้ Kacha แบบว่าฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆชาวโซป๊อปหน่อยก็แล้วกันค่ะ
สุดท้ายแล้วฝากครับผม ครับ
ครับเพื่อนๆชาวโซป๊อปนะครับตอนนี้ Kacha ก็มีซิงเกิลที่ได้ร้องให้ฟังไปเมื่อกี้ฮะมีชื่อเพลงว่าบ่ายสองนะครับผมก็ขอฝากเพลงบ่ายสองไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีละคร
ครับ
ทางช่อง 9 นะฮะชื่อเรื่องว่า My Melody 360 องศารักครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ค่ะ เราดูบ่อยนะ
อ๋อฮะ
แล้วก็จะบีบว่าเล่นละครอยู่สักพักหนึ่งก็จะมาร้องเพลง
ครับ
อ่า
บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็ได้เห็นแบบว่านอกจาก
อ๋อครับ
Kacha เองมีเพื่อนๆของ True Fantasia
ใช่
ครับผม
ด้วยนะคะอ่ะ Kacha อยากจะแบบฝากความคิดถึงอะไรไปถึงแฟนคลับหรือเพื่อนๆที่กำลังชมอยู่บ้างไหมคะ
ครับ
ก็
ยิ้มครับยิ้มหวานๆหนึ่งยิ้มหวานๆทีหนึ่ง
คิดไม่ออก คิดถึงฮะ
อ่าสั้น
ฝากเพลงผมด้วยนะครับ
อ่าสั้นๆแต่ได้ใจความนะ
นะคะอ่ะอีกหนึ่งครั้งดาวน์โหลดกันละกันค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
กด2 4ตัวครับโทรออกครับบอกพี่โอเปอเรเตอร์นะฮะว่าอยากได้เพลงบ่ายสองของ
ครับ
Kacha จังเลยแล้วคุณก็จะได้เพลงบ่ายสองครับ
อ่า ครับผม
นะคะ
ผมก็จะได้มีรายได้ด้วยนะฮะขอบคุณครับ
ครับ ครับผมนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Kacha มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ะ
ช่วงหน้านะครับมาพบกับ So Pop Network Show ครับ
สองได้แอบมองทั้งตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว